บอกว่า
เขาบอกว่าไม่ได้กินแล้วข้าวมันเป็นไรงั้นน่ะ
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
จ้ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและต้อนรับคุณผู้ฟังด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการทีบอมพารวยนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นทิวเขาสวยเลยแล้วก็เป็นแปลงนาสวยๆที่ภาพกล้องจับอยู่ขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาไม่น่าว่าจะมีข้าวได้ดีขนาดนี้ส่วนจะเป็นแปลงนาที่ไหนเป็นใครเป็นคนทำเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเชิญครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดี
ครับคุณแม่ชื่อ
ชื่อป้าเนยจันชม
ป้าเนยจันชมคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
จ้ะ อายุ71
71 ปี
จ้ะ
ยังทำนาไหวเหรอ
ทำไหว
ทำไหวที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรครับ
บ้านคลองด้วนจ้ะ
บ้านคลองด้วนอยู่หมู่อะไรครับแม่
หมู่28จ้ะ
หมู่28ตำบลคลองน้ำไหล
จ้ะ
คลองลานจังหวัดกำแพง
จ้ะ
พื้นเพเรานี่เป็นสาวชาวบ้านคลองด้วนนี่เลย
แต่กำเนิดเกิดก็อยู่ราชสีมาจ้ะ
อ๋ออยู่โคราช
อยู่โคราช
อ๋อเป็นคนโคราชนะเผื่อคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังฟังอยู่นะเป็นคนโคราชตอนนี้คุณแม่อายุ70กว่า
จ้ะ จ้ะ71
ทำนาบอกว่าก่อนหน้าที่จะใช้ทีบอมไปฉีดเนี่ยน้ำข้าวมีปัญหาอะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ข้าวมันไม่งามข้าวแย่จ้ะ
ไม่งาม ข้าวมันแย่
จ้ะ
มันเป็นยังไงมันเหลืองมันไม่งาม
มันเหลือง
ปุ๋ยก็ให้
ปุ๋ยก็ให้แต่ก็เหลืองจ้ะ
แต่มันไม่งามเลย แล้วมารู้จักทีบอมได้ยังไงครับ
ก็ดูจากวิทยุจ้ะ
ฟังจากรายการวิทยุก็คือฟังรายการที่สั่งยามาทานอยู่แล้วเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
รู้ว่าเอ๊ะทำไม
อ้าวแต่ก่อนไม่มีเนาะอ้าวเอ๊ะทำไมมีปุ๋ยวะเนี่ยก็เลย
อ้าว แล้วประกอบกับเรามีปัญหาพอดี
สั่งมา จดแล้วจดอีก
จดกว่าจะจดเบอร์ทันจริงๆมันก็เบอร์เดียวกันนะ
จดเอง <laughs> จด <laughs>
<laughs> ก็เรามีปัญหานาข้าวพอดี
จ้ะ
ครับก็เลยตัดสินใจสั่งมาลูกว่าไงนะบอกว่าแม่สั่งอะไรมา
แม่สั่งปุ๋ยอะไรมาอีกว่างั้น
จะได้เรื่องไหม
เอาแม่จะลองจะได้ดีหรือว่างั้น ปุ๋ยตลาดดีกว่าว่างั้นโอ้
ทีนี้ เขาว่าปุ๋ยตลาดดีกว่าลองดูแม่สั่งมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ต้องลอง
สั่งมาแล้วฉันก็ไปฉีดมันก็ดีแล้วก็ฉันก็ไปสั่งอีกสอง
สั่งมาครั้งแรกสั่งมากี่กล่อง
กล่องนึงจ้ะ
กล่องนึงเอาไปฉีดมันด้วยมันสำปะหลัง
ก็ ฉีดมันจ้ะ
มันดีเหรอ
มันก็ดี
ตอนแรกอาการมันเป็นไงมันเหี่ยวมันแห้ง
การไม่ค่อยงาม
มันไม่งามเนาะ
จ้ะ ก็เลยลองฉีดดูอ้าวงามดีเนี่ยแล้วก็เลยฉีดอีกครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ฉีดปุ๊บมันงามกี่วันมันถึงงามมันสำปะหลังครับ
ฉีดอ่ะ
กี่วันมันรู้สึกว่าใบมันพุ่งขึ้นมาเลย
ก็
หลายวันไหม
4-5 วันเนี่ยจ้ะ
4-5 วัน
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วมันนะครับแม่
ฉีดสองจ้ะ
2 ครั้งแล้วมาที่นาข้าวบ้างตอนแรกเนี่ยมันเหลืองมันไม่กินปุ๋ยมันไม่งาม
มันเหลือง
อัดปุ๋ยไปกี่ลูก6 ลูก
มันไม่แตกกอแตกอะไรเลย
ไม่แตกกอ
ทีนี้ก็เอ๊ะ
คนผ่านมาแถวนี้เขาบอกว่า
เขาบอกว่าไม่ได้กินแล้วข้าวมันเป็นไรงั้นน่ะไม่รู้อ่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
จ้ะพอดีได้ยิน วิทยุว่าปุ๋ยนี่ดีลองดูสิ
ก็เลยลองเอามาฉีด
จ้ะ
ฉีดได้กี่ครั้งแม่
ฉีด2 ครั้งจ้ะ
ฉีดครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยไหม
จ้ะฉีดครั้งแรกก็ดีขึ้น
มันดีขึ้นยังไงแม่ลองเล่าให้ฟังหน่อย มันเขียวไหม
มันก็เขียว
แตกกอไหม
เขียวแตกกอเตียนแต่ก่อนบางเนี่ยไม่มีต้นข้าวเลยนะบาง
จริงๆเหรอ
จ้ะ
ขนลุกเลยนะครับ
เขายังพูดกันอ้าวแกจะได้หรือเนี่ยข้าวแกเป็นไรเนี่ยบางไม่แตกกอไม่
ใจนี่ตกไปอยู่ตะตุ่มเลยตอนนั้นอะปีนี้คงแย่แน่
ถามดูบ้านใกล้ๆกันที่มานั่งคุยกันอยู่นะ บอกอ้าวข้าวแกทำไมดีแล้วเวลา ข้าวเหลืองแล้วเนี่ยว่ะ
ครับพอใช้ทีบอมไป2 ครั้ง
ข้าวสองฉีด2 ครั้ง
เขาถามเลยว่าเอ้าทำไมข้าวกลับมาดีได้ ครับเท่าที่มองเห็นเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เลย
คือมันไม่แตกกอมัน
แตกกอเหลือง
มันเหลืองแบบไม่กินปุ๋ยคือมันแย่มัน พอ
แรกฉีดบอมเข้าไปโอ้โหข้าวเขียวเขียวเกินซะบ้างเนี่ยไว้แก
เหรอ
กลัวจะเขียวเกิน
<laughs> กลัวจะเขียวเกินไม่มีเมล็ดไม่มีน้ำหนักอีกนะ
จ้ะ
ฉีดช่วงไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ฉีดช่วง เริ่มใกล้จะท้องอ่ะท้องยังไม่ออกจ้ะฉีดทีนึง
ช่วงเริ่มจะท้อง
จ้ะเพิ่งรู้ยา
เราเพิ่งรู้เนาะว่ามี
จ้ะ
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็คงฉีดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะฉีดช่วงเริ่มก็จะท้องครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงไหนอีกครั้งครับแม่
ช่วงเข้าไอ้ก้มเข้าใส่เม็ดใส่แป้งเนี่ย
อ๋อช่วงจะสร้างแป้ง
จ้ะ
ช่วงทำตัวเนี่ยนะ
จ้ะ
ฉีด2 ครั้ง ก็เห็นอย่างที่ภาพจับแล้วก็คุณผู้ฟังนะครับก็คือข้าวเนี่ยต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับจากที่แบบว่าไม่น่าจะได้ข้าวแบบนี้นะครับ
เขาว่ากันทุกคนเลยเนี่ย
จนวันนี้มีคนที่ผ่านมาเขาว่าเป็นไงข้าวเรา เห็น
โอ้ข้าวแกทำไมดีได้อ่ะก็แรกแย่เลยของเขาคนใกล้ๆเขาใส่พันธุ์อะไร ก็ใส่พันธุ์อย่างกันนี่แหละไอ้85นี่แหละว่ะ
85
ทำไมดี ทำไมดีแล้ววะ
ทำไมดีกลับมาได้เลยบอกเขาไหมแนะนำเขาไหม
บอก
แนะนำเขา
ปุ๋ยจ้ะ
ใช้ทีบอม
ทีบอมนี่แหละว่ะทีบอมยังไงวะ
<laughs> เขางง
ก็งง
ครับเราก็เลยแนะนำเขาไป ประทับใจ ดีใจนะ
ดีใจ
คิดว่าจะได้จับเงินแสนเงินล้านไม่กี่วันนี้ก็จะเกี่ยวแล้วข้าวดีขนาดนี้ผมดีใจด้วยจากอาการที่เหลืองไม่กินปุ๋ยไม่แตกกอกลับมายิ้มได้ขนาดนี้ถือว่าดีใจนะแม่นะยกนิ้วโป้ให้กล้องเลยครับ เยี่ยมนะครับทีบอม
เยี่ยมเยี่ยมทีบอม
แน่จริง ใช้แล้วประทับใจชื่นอกชื่นใจจริงนะ
จ้ะ
อยากให้แม่เนยนะครับฝากถึงคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยบางท่านเนี่ยมีปัญหาข้าวไม่แตกกอข้าวเหลืองข้าวไม่งามไม่กินปุ๋ยหรือว่าอัดแต่ปุ๋ยเปลืองแต่เงินอยากให้ใช้เราประทับใจยังไงฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหน่อยครับเชิญครับ
ประทับใจว่าข้าวมันรวงดีรวงใหญ่ แตกกอเรารวงใหญ่ดี
แก้ปัญหาของเราได้จริง
แก้ปัญหาได้จริง
ฮะจากที่ผ่านมานี่ใจตกไปอยู่ตะตุ่มไปแล้ว
จากที่ผ่านมา ใจตกกระตุ่มไปแล้วพวกว่าทำไมข้าวมึงทำไมเป็นอย่างงี้วะเอาก็ไม่รู้ที่วะ
เราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
จ้ะ แก้ปัญหายังไงก็ได้ยินเสียง
ครับ
ไอ้
ทีบอมเนี่ยนะ
ที่บอมประกาศจ้ะทางวิทยุ
ทางวิทยุ ครับ
โอ้ลองดูก่อนนะวะ
มันไม่มีทางอื่นแล้วไม่มีใครช่วยเราได้แล้วถ้าปล่อยไปจะยิ่งแย่กว่านี้ก็ลองดูเอามาฉีดดูลูกนี่บอกว่าเอาอะไรมาฉีดมันจะสู้ปุ๋ยได้ยังไง
จ้ะ จ้ะ แม่เอาอะไรมาคิดวะเอานี่แหละเดี๋ยวแม่คอยดูเหอะเดี๋ยวแม่ก็ดีเองแหละฉันว่างี้เนาะ
โอ้โหดีใจฟังแม่แล้วแบบ
นี่ จ้ะ พอวันนี้แม่หนูจะเอาปุ๋ยแม่ไปขีดเด้อวะเอาไปก็ไปที่วะ
<laughs> ของลูก10 ไร่เอาไปฉีดวันนี้แล้วตอนแรกนี่คือให้ปุ๋ยไปแล้วแล้วก็มีอาการเหลือง
10 ไร่ จ้ะไปขีดวันเนี้ย จ้ะ
นะครับแล้วก็
ตรงนี้ก็เหลืองนี่นะ
ใช้ทีบอมไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับครับผมเผื่อมีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยู่ทางแถบของตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพง
จ้ะ จ้ะ
อยู่ใกล้เคียงอยากจะมาดูแปลงเนี่ยฟังรายการอยู่ดู
เดี๋ยวเวลาเกี่ยวนี่แหละเขาดู
รายการทาง YouTube ทาง Facebook อยู่เนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะ
เขาจะว่ากัน
ปกติแปลงเนี้ย12 ไร่เนี่ย
จ้ะ
ได้กี่
ปกติได้ที่ปีแรกที่หน้าแรกอะนะ
เกียน ครับ
ได้10 เกวียนจ้ะ
10 เกวียน
จ้ะ
ปีนี้เนี่ย
ให้ดู
ก่อนหน้านี้คิดว่าไม่ได้ถึง10แน่นอนแล้วข้าวมันไม่ดีแต่ณวันนี้มีความมั่นใจไหมแม่ ว่าเราจะได้เกิน 10แน่นอน
มั่นใจ ฉันก็ว่างั้นแหละ
ฉันก็ว่างั้นนะ
<laughs>
นี่แหละครับ ของเขาดีก็ต้องบอกว่าดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ฉันก็ว่าดีนะ
ดีนะยืนยันตัวจริงเสียงจริงยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
เต่งดีด้วย แก่งดี
แก่งดีเมล็ดเต็ง
จ้าเมล็ดเต่งดีจังเลย
เวลามันออกพรึบเลยไหมแม่เวลาฉีดไป
จ้า ออกคืบจ้า
ออกพรึบพร้อมกันเลยนะ
จ้า
ดูมีน้ำหนักดูมันงุ้มมันงอดี ดีนะ
งอดีรวงด
นี่แหละคนทำเนี่ยเขาจะมีความสุขตรงที่ข้าวมันดี
ี โอ้โหที่แรกแย่เลยนะฉันไม่อยากมาดูข้าวเลยจ้ะ
นะ ตอนแรกนี่คือแย่เลย ครับ
เอ๊ะจะเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยงาม ลองดูที่วะ
ครับ จนมาถึงวันนี้แก้ปัญหาได้
จ้ะ จ้ะ
จะใช้ต่อไปไหม
ใช่ดิ
ใช้คราวหน้านี้ไม่พลาดใช้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่แต่แรกเลย
จะได้ลดต้นทุนเราได้ด้วยนะแม่นะยืนยันตัวจริงเสียงจริงเกษตรกรตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรของเขาดีก็ต้องบอกว่าดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ดีดีจริงๆ
ถ้าไม่ดีเราไม่รู้จะขายใครนี่ครับยืนยันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ดีดี
มีความสุขมากๆที่ได้เห็นคุณแม่ยิ้มได้แล้วก็ได้เห็นแปลงนาของคุณแม่เนี่ย จากแรกที่มีปัญหาวันนี้ยิ้มได้แล้วรอรับเงินแสนเงินล้านได้เลยคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมีปัญหาอยู่หรือเปล่านะฮะจะไปเพิ่มผลผลิตจะไปลดต้นทุนนะฮะข้าวไม่กินปุ๋ยหรือว่าพืชผักมันไม่ค่อยจะงามดูแล้วมันไม่สบอารมณ์อยากจะแก้ปัญหานั้นติดต่อหาเราด่วนเลยครับทีบอมทาง YouTube ทาง Facebook มีให้ติดตามกันด้วยแล้วก็ทางสถานีวิทยุที่ออกอากาศพร้อมกันอยู่ทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้นะครับตัวจริงเสียงจริงยืนยันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับว่าใช้แล้วดีจริงเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเล ท้าพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตอบคำถามได้ว่าทีบอมดีอย่างไรนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลย แล้วก็ทีบอมจะไปเยี่ยมเยือนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยที่ไหนอย่างไรบ้างติดตามได้ทาง YouTube และ Facebook สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแม่เนยจันชมมากๆนะครับ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านในเร็ววันนี้นะ ไม่เคยคุยเลยนะ
โทรศัพท์ก็คุยไม่เป็นไม่มีโทรศัพท์ด้วย
อ้าวโทรศัพท์ก็คุยไม่เป็นเวลาสั่งให้ลูกสั่งให้
จ้าเวลาจดไว้แล้วให้ลูกสั่งให้
นี่แหละครับ นี่แหละครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงใช้แล้วเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะอธิบายมากว่าที่ผ่านมามันไม่ดีแต่วันนี้ดีมากเลยแม่ก็
จ้ะ โอ้ดีมาก
ยืนยันว่าดีมากๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวทีมงานและผมและคุณแม่เนยต้องนำรายการจากลากันไปก่อนพบกันใหม่แปลงเกษตรต่อไป เราจะไปเยี่ยมเยียนที่ไหน ติดตามได้ทางทีบอมพารวยแห่งนี้ ได้จับเงินแสนเงินล้านแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ลดการใช้ปุ๋ยเลือกทีบอมส์ save เงินไม่แพง เพิ่มผลผลิตต้านแมลง ทนโลกทนแล้ง ปลอดสารร่ำรวยกันใหญ่